คุณยายมักจะพูดเสมอ เมื่อเวลาที่ประสบกับเหตุการณ์อะไรขึ้นมา คุณยายก็จะพูดสั้นๆ แบบคุณยาย ว่า จำไว้ก็แล้วกัน นั่งน้อยก็เรื่องมาก คือปัญหามาก ถ้านั่งมากมันก็เรื่องน้อย หลวงปู่ กับคุณยายอาจารย์ได้ให้หลักการเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่า ไม่ว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นในโลก ขอให้เราตั้งหลักให้ดี คือ ที่ว่าตั้งหลักให้ดีนะไม่ใช่ตั้ง แบบกาดมวย <laughs> ตั้งหลักให้ดีคือ ตั้งใจสร้างบุญ ให้เต็มที่ของเรา เพราะว่าไม่ว่าอะไร ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ความเจริญหรือเสื่อมนั้นอยู่ที่ว่า ใครมีบุญมากใครมีบุญน้อย ถ้าบุญน้อย ไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน ถ้าบุญน้อย จะหยิบจะทำอะไรนะมันก็จะสำเร็จยาก ถ้าบุญมาก ไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ความเจริญก้าวหน้ามันก็ยังอยู่ในมือของเราอยู่นั่นเอง อันนี้ก็เป็นหลัก ในการประพฤติปฏิบัติที่หลวงปู่กับคุณยายทิ้งไว้ให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณยายมักจะพูดเสมอ เมื่อเวลาที่ประสบกับเหตุการณ์อะไรขึ้นมาคุณยายก็จะพูดสั้นๆ แบบคุณยาย ว่า จำไว้ก็แล้วกัน นั่งน้อยก็เรื่องมาก คือปัญหามาก ถ้านั่งมากมันก็เรื่องน้อย เพราะฉะนั้นครั้งใด ที่ประสบปัญหาขึ้นมา สิ่งที่คุณยายให้รีบทำก็คือให้รีบนั่งเยอะๆก่อน แล้วก็ไปดูจะทำบุญทำทานอะไรก็รีบทำซะ บุญที่เราทำขึ้นมา เดี๋ยวมันก็แก้ไขอะไรต่อมีอะไรได้ แต่ในเวลาเดียวกัน ปัญหานั้นๆที่เกิดขึ้นเราก็ไม่หนี เราลงไปแก้ แต่ไม่แก้ด้วยการเบียดเบียนด้วยการล้างผลาญด้วยการทำไอ้ในสิ่งที่ผิด เราจะทำแต่เฉพาะในสิ่งที่ถูก แล้วเราก็สร้างบุญไปด้วย ถ้าอย่างนี้ ก็จะตรงกับหลักธรรม ในพระพุทธศาสนา